เก้า ข้อสังเกตระหว่างธุรกิจขายตรงหรือแชร์ลูกโซ่ ข้อสังเกตข้อที่หนึ่ง หากเป็นบริษัทขายตรง จะมีรูปแบบการดำเนินธุรกิจขายตรง ที่ต้องได้รับอนุญาตจากสคบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่หากเป็นแชร์ลูกโซ่ จะไม่มีใบอนุญาตดำเนินธุรกิจจากสคบ ข้อสังเกตข้อที่สอง หากเป็นบริษัทขายตรง บริษัทนั้นๆจะมุ่งเน้นการนำเสนอและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และมีมาตรฐานการผลิตที่ดี เป็นหัวใจหลักสำคัญในการดำเนินธุรกิจ แต่ถ้าหากเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ จะไม่มีผลิตภัณฑ์ หรืออาจมีผลิตภัณฑ์บางรายการเพื่อบังหน้า โดยไม่มีการซื้อขายผลิตภัณฑ์นั้นจริงๆ ข้อสังเกตข้อที่สาม หากเป็นบริษัทขายตรง บริษัทจะมีการรับประกันผลิตภัณฑ์และมุ่งเน้นความปลอดภัยและความพึงพอใจของลูกค้าเป็นสำคัญ แต่หากเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่ เมื่อมีผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายในลักษณะบังหน้า ลักษณะของสินค้าจะเป็นสินค้าคุณภาพต่ำ ราคาสูงเกินความเป็นจริง หรือสูงกว่าราคาของผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดมากถึง สองถึงห้า เท่าขึ้นไป ข้อสังเกตข้อที่สี่ หากเป็นบริษัทขายตรง บริษัทต้องไม่มีการโฆษณาผลิตภัณฑ์ในลักษณะเป็นเท็จ หรือโอ้อวดเกินความเป็นจริง แต่หากเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่แล้วล่ะก็ ในบางครั้งผลิตภัณฑ์จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่สามารถจับต้องได้ โดยมักเป็นผลิตภัณฑ์ซื้อขายล่วงหน้า หรือตราสารหนี้ หรือสร้างกองทุน เพื่อลงทุนด้วยการสร้างมูลค่าเทียม ที่มีการกำหนดราคาเอง โดยไม่เป็นที่รับรองตามหลักสากล ข้อสังเกตข้อที่ห้า หากเป็นบริษัทขายตรง บริษัทจะมีระบบการพัฒนาผู้จำหน่ายอิสระ ให้มีความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ และการทำธุรกิจที่ถูกต้องบนพื้นฐานของจรรยาบรรณและจริยธรรมอันดี แต่ถ้าหากเป็นแชร์ลูกโซ่แล้วล่ะก็ จะไม่มีระบบการอบรมพัฒนาความรู้ของสมาชิกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ แต่มุ่งเน้นอบรมแนวทางเทคนิคการระดมทุนให้กับสมาชิก ข้อสังเกตข้อที่หก หากเป็นธุรกิจขายตรง การเชิญชวนการเป็นสมาชิก ค่าธรรมเนียมสมัครสมาชิกจะไม่สูง และจะต้องไม่มีการบังคับซื้อผลิตภัณฑ์ในปริมาณมาก แต่ถ้าหากเป็นแชร์ลูกโซ่แล้วล่ะก็ จะมีการชักชวนสมัครสมาชิกในลักษณะเชิญชวนให้มีการลงทุนในปริมาณสูงๆ โดยเน้นการนำเงินลงทุนของรายใหม่มาจ่ายให้กับรายเก่า ข้อสังเกตข้อที่เจ็ด หากเป็นธุรกิจขายตรง บริษัทนั้นๆต้องไม่มีการเชิญชวนสมัครให้เป็นสมาชิกในลักษณะลงทุน หรือเชิญชวนให้มีการสร้างเครือข่ายระดมทุน แต่ถ้าหากเป็นแชร์ลูกโซ่แล้วล่ะก็ จะมีลักษณะการเชิญชวนสมาชิกได้หลายรหัสไม่จำกัด ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้มีการระดมเงินทุนจากสมาชิกรายเดิมๆได้หลายๆครั้ง ข้อสังเกตข้อที่แปด ถ้าเป็นธุรกิจขายตรงแล้วล่ะก็ บริษัทต้องไม่มีการการันตีการจ่ายผลตอบแทนที่แน่นอน เนื่องจากผลตอบแทนของธุรกิจจะเกิดจากการที่ผู้จำหน่ายอิสระในสังกัด ซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อการบริโภคและการบริการเท่านั้น แต่หากเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่แล้วล่ะก็ แผนการปันผลตอบแทน เน้นการระดมเงินทุน จ่ายผลตอบแทนเร็ว และสูงเกินความเป็นจริง ที่สำคัญไม่ได้รับอนุญาตจากสคบด้วย และข้อสังเกตข้อสุดท้ายข้อที่เก้า หากเป็นธุรกิจขายตรงแล้วแล้วก็ บริษัทจะต้องมีแผนการปันผลตอบแทนที่เหมาะสม โดยจะต้องได้รับอนุญาตจากสคบแล้วเท่านั้น แต่หากเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่แล้วแล้วก็ จะมีการการันตีจ่ายผลตอบแทนที่แน่นอน จากการลงทุนในแต่ละหน่วยลงทุน รายได้ของธุรกิจขายตรง มาจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ และสินค้าหรือบริการแก่ผู้บริโภคเท่านั้น รายได้ของผู้จำหน่ายอิสระ มาจากการขายผลิตภัณฑ์ สินค้า และบริการ รวมถึงการกระจายผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการ หรือการบริโภคผลิตภัณฑ์ สินค้าและบริการของทีมงานภายใต้องค์กร โดยส่วนต่างของกำไรที่ได้จากการซื้อผลิตภัณฑ์ สินค้าและบริการ จะถูกนำมาคำนวณรายได้ในการจ่ายผลตอบแทนตามเงื่อนไขของแผนการตลาดที่ได้รับอนุญาตจากสคบแล้วเท่านั้น